สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนสายหัวเทียนแต่งของมอไซค์นะครับ ของ NGK ก็อันนี้ผมซื้อมือสองมานะ แต่หัวเนี่ยผมซื้อมาต่างหาก ไม่รู้ของแท้ของ หรือว่าของปลอมของเทียบ แต่ใช้ได้ ผมใช้มาละ ทีนี้ตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะต่อสายอย่างนี้เลย สายเดิมๆเข้ากับหัวมัน มันก็จะยาวเกะกะไม่ค่อยสวย ทีนี้ผมก็จะมาทำให้มันสั้นลงแบบนี้ ขั้นตอนนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ถอดออกมา แล้วเราก็ตัด แต่ตัดเราต้องเผื่อว่าแบบให้มันสายเข้าไปข้างในได้นะของผมอะวัดแล้วประมาณเซนกว่าๆเกือบ2เซน ผมอาจจะตัดไว้สัก3เซน เผื่ออนาคตมีการตัดปลายอีกแก้ไขอะไรได้ ผมจะได้ไม่เสียคอยเนี่ยคอยทิ้งฟรีๆ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง ครับ อันนี้ผมก็ตัดมาแล้วตัดสั้นเลย แต่ว่าผมตอนแรกว่าจะไว้แค่3เซนมันก็อยู่น่าจะประมาณนี้มั้ง ผมเผื่อขึ้นมาอีก เผื่อในอนาคตมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีแบบใช้ได้ต่อไม่ต้องมาเปลี่ยนคอยใหม่เสียเงิน ก็ด้านในของไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นน็อตเกลียวตะปูเกลียวหรืออะไรเนี่ย มันก็จะหมุนเข้าไปในรูพวกนี้ครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส มันจะเป็นรูครับ อย่างเงี้ย พอหมุนเข้าไปมันก็จะเหมือนแบบเหล็กก็จะโดนเหล็กไฟก็จะวิ่งได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่อเสร็จแล้วเป็นยังไง ลืมไปตอนตัดเผื่อไปนิดนึงนะครับ เผื่อเหมือนแบบว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ปากตรง โทษทีครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยครับ มันไม่ใช่ปากตรง เราอาจจะต้องตัดแต่งปาก เพราะฉะนั้นเราก็เหลือความยาวเอาไว้เพื่อให้เราตัดแต่งด้วย ครับ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะสั้นๆอย่างนี้ ถ้าใครตัดสั้นกว่านี้มันก็จะแบบลงมาตรงๆอาจจะประมาณนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ KSR นะครับ Kawasaki KSR ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอปัญหาสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ ไม่รู้เป็นที่อะไร เดี๋ยวต้องแก้ แต่ว่าคอยเนี่ยผมเช็คละ เป็นคอยสำรองผมใช้ได้ อันนี้คอยอันเดิม ผมมีสำรองเอาไว้2อัน โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ถูกใจติชมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ